โอเค
คุณกำลังเตรียมหย่าฉันเหรอ ก็ปกติในชีวิตของเอ่อคู่ที่แต่งงานแล้ว ก็จะมีมวยปล้ำบางวัน ก็มวยขึ้นชกบนเวทีบางวันนะคะ ก็แต่ยังไม่ได้มีหย่ากัน
เออก็โอเคครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับใครที่แบบว่ามีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็
ใช่ไหมคะ ยังโอเคอยู่ เออ
ก็ก็ก็เห็นใจนะบางบางคู่ที่อาจจะอาจจะโดนแบบหนักมากแต่ว่ามันไม่ไม่ใช่เรื่องจริงหรือ
อืม เชื่อว่าคู่ไหนหรือใครที่มีปัญหาเราจะต้องออกมาบอกให้กับทั้งประเทศรู้เดี๋ยวคิดว่าเขาต้องผ่านขั้นตอนการคิดมาอย่างดีแล้ว
วันนี้มาออกงานคู่กันหวานฉ่ำแต่งงานวันแรก
โอ้ย
<laughs>
เรียกว่าช่วยกันทำมาหากินค่ะ
ใช่ไหม นานๆทีได้แบบมี moment ทำมาหากินร่วมกันแบบนี้
เอ่อก็ก็มีเรื่อยๆแต่ว่าปกติจะไม่ได้ร้องเพลงด้วยกัน
เรื่อยๆเรื่อยๆใช่ปกติเขาก็จะพิธีกรแล้วก็ร้องเพลง
ส่วนมากผมจะเป็นพิธีกรแล้วก็จะจะร้องแต่ว่า วันนี้ก็มี คนเรียกร้อง
<laughs>
ว่าอยากให้ขึ้นมาแจม
เขาน่าอยากได้เพลงระแวงพ่อ
เขาไม่มี backing track
<laughs>
หรือว่าคุณพ่อเราไม่ได้ต้องมีแบบผมยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไปเสริมให้นะเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง <laughs> เออ
เอ่อขาดวิกวิกมาเมื่อไหร่ก็ร้องได้เลย
แต่ว่าแบบชอบ moment นี้แบบว่าลีเดียพี่แมทธิวแบบว่า
เออเป็น moment
หยอกกันเล่นกัน
สนุกสนาน ก็จริงๆก็ก็โชคดีที่เป็นเป็นผู้ที่ได้ได้มีโอกาสทำงานด้วยกันหลายๆงาน ด้วยกันหลายๆงานเพราะฉะนั้น เวลาไปงานต่างจังหวัดหรืออะไรก็เราก็ไม่เหงาแหละก็มีก็มีเพื่อนไปแล้วก็ก็ทำงานร่วมกันยังไงก็มีความสุขคือ
ใช่ใช่ ก็ก็โชคดี
แนะนำผิดหรือพูดอะไรไปก็ยังไงก็ ไม่กลัวโดนการโดนด่าเพราะว่ายังไงก็โดนโดนด่าอยู่แล้ว
โอ๊ย
ในในแต่ละเรื่อง
เราไม่ได้จ้าแต่ก็ดีค่ะก็บางทีก็ไปทำงานเดี่ยวบางทีก็ไปกับพี่แมทบางทีก็ไปกับลูกๆอะไรเงี้ยก็ก็เป็นสีสันในแต่ละงานที่ที่แตกต่างกันไปค่ะ
คือจริงๆไปทำงานก็มีความสุขอยู่แล้วแต่พอมีคนที่เรารักไปด้วยมันก็ happy มากกว่า
ก็ happy ก็ก็ดีนะคะก็เหมือนมีเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ดีดีดี
หัวเราะแบบนี้หมายความไงคือไม่ happy เลย
ก็ดีดีดีสัดส่วนมากดีดี
อะไร
แต่คู่เราคือแบบทันกันทุกมุกทุกเม็ดแบบเวลาลงโซเชียลไม่ว่าจะแบบ สิบแปดบวกไม่ว่าจะ
ฮ่าฮ่า
มุกไหนก็คือแม่พ่อกับแม่ทันกันหมดแม่ทันกันได้ยังไง
อยู่กันมานาน <laughs> อยู่กันมานานก็ ก็เจอพี่แมทตั้งแต่อายุสิบแปดอะตั้งแต่ว่างราชโทรกลับออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนนี่ก็ผ่านไปเป็น
ตอนนี้สี่สิบแปดแล้ว
โอ้
ไม่ใช่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงทำไมหน้าที่ถึงแล้วเหรอเดี๋ยว
ได้ได้ได้เห็น ไม่ไม่
เดี๋ยวต้อง cash my back พาไปที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ก็ก็อยู่กันมานานอ่ะนี่ก็ยี่สิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รู้จักกันดีเข้าใจกันดี
อืม
รู้ใจ
รู้ใจ
ไม่ว่าจะปล่อยมุกมาไหนก็รับได้หมด
รู้ใจ ก็พอจะรับได้พอจะรับได้ <laughs> ได้บ้างไม่ได้บ้าง
เอออย่างพวกแบบสิบแปดบวกก็คือ เตรียมกันปะว่าแบบ
สิบแปดบวกส่วนใหญ่จะมาจากทางนี้ตลอดเลยค่ะทางนี้อ่ะเนี่ย
หรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
เป็นเป็นฮะ
ใช่เหรอ
เป็นโยโยนิสัยเป็นคนแบบนั้น
เออทั้งทั้งแบบสับปะรดเอยใดๆเอย
ไอ้นี่โอ้นี่
มุกมุกมุกสับปะรดเนี่ยไม่เข้าใจจนเอ่อทุกท่านอาจจะไม่เข้าใจนะคะ
รู้จริง
ต้องลองไป search เอ่อ Google ดูนะคะ ว่ามุกสับปะรดมันคืออะไรนะ เราก็ไม่เข้าใจจนเขามาเฉลยให้ตอนท้ายนี่แหละค่ะถึงจะเข้าใจ
เออ แสดงว่าสามีเราเป็นคนเสิร์ฟให้เรา
ก็จะคอยเสิร์ฟมุกต่างๆ ที่ไปแนว สิบแปด บวก
ยืนยันว่าไม่ใช่เราเป็นคนริเริ่ม
ก็มีบ้างนิดหน่อย
เออมีเหมือนกันมีเหมือนกันแหมเห็นอย่างนี้เหรอ
บ้างนิดหน่อยบางที
ใช่ไหมล่ะแต่ว่าแต่ล่าสุดแม่เขาก็เสิร์ฟรูปบิกินี่นะรับหน้าร้อนรับ
ธรรมดา
summer
อ่าทะเลนะ
โอ้ยทะเลทะเลก็ต้องมีบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ค่ะ แผ่นหลังเนี่ยเป็นสองสีตามตามบิกินี่เลยค่ะ
ไม่หมดเลย
เออ
ไหม้หมด
เวลาพี่ลีเดียเสิร์ฟความเซ็กซี่เป็นไงบ้างคะ
แดดมันร้อน
ดีครับผมว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีก็ เอ่อ เขาเขาผมว่าเอาเอาจากใจจริงนะก็รู้สึกภูมิใจมากเพราะว่าเขาก็ลูกสามคนแล้วเ
จ๋า
ใช่
ป็นเรื่องที่อ่าก็การมีลูกมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละแต่ว่าพอหลังจากที่ลูกเริ่มโตแล้วมันก็จะเหนื่อยคนละแบบมันก็จะมีกิจกรรมเยอะก็จะมีความการที่ได้นอนน้อยในแต่ละวันตื่นเช้ามาส่งลูกไปโรงเรียนมันก็ก็มี
เออ
มีผลต่อคุณแม่อยู่แล้วแหละแต่ก็ยังรู้สึกดีที่เขาสวยเซ็กซี่ได้ขนาดนี้ก็ผมว่า
โอ้ยก็ เราต้องดูแลตัวเองเราดูแลตัวเองโอ้ย
ก็ยังแจ่มอยู่ยังแจ่มอยู่
เพราะอะไรเราถึงต้องดูแลตัวเองเยอะๆครับพี่เดีย
คือ เราต้องทำมาหากินอยู่ค่ะ ก็
เออ
อ๋อ
ต้องต้องยังต้องทำงานอยู่ในวงการบันเทิงนะคะ ก็ต้องใช้ทั้งรูปร่างหน้าตานะคะเพราะว่าถ้าถ้าเราออกมาไม่สวยคนเขาก็ไม่อยากฟังเพลงที่เราร้องหรือว่า
เออ เออ วัดใจสามีเราด้วยไหม
เฮ้ยก็ฟัง
อ่าแน่นอนก็ต้องมีด้วยนะคะ
เพราะสามีเราหล่อแบบ
เดี๋ยว
sex appeal ทุกเพศเขาต้องการสามีคุณ
เดี๋ยว เดี๋ยวสามีเบื่อไม่ได้ไม่ได้เราก็ต้องคอยแบบว่านะ
เออ
maintain ตลอดเวลา
นี่
แต่เวลาเวลาลงรูปแต่ละครั้งที่มีการช่วยเลือกช่วยสกรีนไหมคะ
เลือกรูปของเขาโอ้
ใช่
ใช่
ไม่ไม่นะไม่
หรือ
<laughs>
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ว่าแบบ จัดเต็มได้เลย
น้อยก็โอเคนะครับเต็มที่เต็มที่ผมเขาก็รู้แล้วเขาก็มี
แต่พี่
limit ของเขาอยู่แล้วแหละมันก็ไม่เกินไปแต่ก็อ่า
<laughs> เอาเอาที่
อาจอาจจะอาจจะอาจจะดูนิดหน่อยว่าไม่ให้มันมันมันมีอะไรหลุดหรือว่ามันแบบว่าเออโป๊ไปนิดนึง
safety safety อะไรอย่างงี้อ่า
เออเป็นสกรีนแต่ว่าหลักๆเขาก็โอเคอยู่ละผ่านยังไงผ่านอยู่แล้ว
<laughs>
happy
รักกันขนาดแต่ล่าสุดมันก็มีเรื่อง เรื่องเรื่องข่าว
ข่าวเมาแล้วก็
ข่าวเมาส์
อ่าฮะ
โยงมาถึงบ้านเรา
เอาเหรออะไรอ่ะ
มีด้วยเหรอ
มีมี
เรา
ไม่เห็นเลยอ่ะ
คู่รักที่คบกันนานที่สุด
อ๋อ
อืม เอ่อโอเค
คุณกำลังเตรียมหย่าฉันเหรอ
โอ้ย
อ่า ใครจะกล้า
ไม่ประเด็น
ใครจะกล้า
ประเด็นประเด็นมันมันจับคนเขาจับ keyword ได้ว่าเออเป็น เป็นคู่ที่แบบมีกิจกรรมเรื่องมวยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาด้วยเ
ชอบมวย
อ๋อ
ออ
อุ้ยเดี๋ยวเรากลับไปอ่าน
โอเคอันนี้อันนี้ยังยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เห็นเลยใช่ยังไม่เห็นเลย
เออ นั่นแหละ
ยังไม่เห็น
เพราะว่า
อันนี้ก็ไปไม่ถูกเหมือน
เพราะมันมัน
ไปไม่ถูกแล้ว
กันก็
feel
ยัง
ก็
มันก็
ไม่เห็น
ไม่รู้
feel คนก็โยงเฮ้ยคนคู่นี้หรือเปล่า
อ๋อก็ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่ใช่ กำลังงงอยู่ว่าไม่ใช่ไม่ไม่ได้อ่านข่าว
คือข่าวเป็นไงคือมีคู่ที่เกี่ยวกับมวยแต่เตรียมเตรียมหย่ากันอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
มันมี keyword ไป
อ๋อ
เป็นมวยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยโยงมาบ้านเราอ่ะ
อันนี้ไม่รู้
ไม่เห็นน่ะ
บ้านเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ความความสัมพันธ์ยังดีอยู่
มวยมวยอะไรฮะมวยอะไรฮะ
มวยปล้ำค่ะ
มวย มวยชกต่อย
มวยมวยปล้ำเหรอ
มวย
มวยปั้มมวยปั้มอ๋อ
มวยปล้ำ
อ๋อ
ผมก็มวยโค้งไป ไม่ไม่ไม่รู้
ไปเลย
ก็
บอกแล้วไงเขาจะนะจะปล่อยมุกมานี้ตลอดนะคะเออ
ก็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 ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เออ
น่าจะไม่ใช่
แต่ก็ยัง
เพราะออกงานวันนี้ก็คือแบบหวานแหววมาก
นะคะ
ก็ happy ดีครับ happy ดี
เอ
happy
อ
ไม่ก็ไม่ถึงกับหวานแหววจริงแต่ก็โอเคอยู่
ดี อ่าก็ ก็ปกติในชีวิตของเอ่อคู่ที่แต่งงานแล้วก็จะมีมวยปล้ำบางวันก็มวยขึ้นชกบนเวทีบางวันนะคะก็ทั้งดีทั้งเอ่อแบบทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างงี้ก็เป็นสีสันของชีวิตคู่ค่ะ
เออ เออ
แต่แต่ยังไม่ได้มีหย่ากัน
ก็โอเค
ใช่ไหมคะ
ก็โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับใครที่แบบว่ามีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็
ยังโอเคอยู่ เออ
สู้ๆนะ
เออมองมองยังไงทุกวันนี้มันแบบข่าวมันเยอะมากหมดเรื่องแบบเรื่องนอกใจเรื่องแบบว่าเราอยากให้แบบ ข้อข้อคิดหรือให้กับคนในวงการ
เดี๋ยวเป็นทริคไหมคะให้แนะนำว่า
เออเป็นทริคการ save ครอบครัวให้มันแข็งแรงเลย
อืม
มัน ผมว่ามันก็ก็ยากคือที่เราเห็นว่ามันเป็นข่าวมันก็มีข่าวจริงบ้างไม่จริงบ้างเนี่ยแล้วก็ก็ก็เห็นใจนะบางบางคู่ที่อาจจะอาจจะโดนแบบหนักมากแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงหรือเขาไม่ได้แบบอะไรมามันก็
อืม
สำหรับคนวงการบันเทิงผมว่าเขาก็ เอาตัวรอดได้อยู่แล้วแหละคือเขาก็ใช้ชีวิตตามเขาใครเป็นสไตล์ไหนเขาก็สไตล์นั้นแต่ว่าอาจจะเป็นคนทางบ้านมากกว่าที่เวลาเสพข่าวไปก็ก็ต้องพยายามกรองนิดนึงก็เข้าใจบางทีมันมันก็มันปากแหละคือในเน็ตมันก็เขียนอะไรก็ได้หรือมันจะเมาส์ต่อไปไปอะไรมันข่าวมันสามารถไปได้เร็วแต่ว่าต้องดูจริงๆค่อยๆสกรีนว่ามันเป็นข่าวที่ที่จริงหรือไม่เพราะบางทีมันก็มีผล
อืม ใช่ ใช่ แล้วก็คิดว่าแบบสำหรับคนในวงการบันเทิงถ้าชีวิตคู่ถ้ามีปัญหาจริงๆอ่ะกว่าที่เขาจะถึงขั้นตอนในการที่จะมาแถลงข่าวหรือบอกเขาต้องผ่านขั้นตอนคิดแล้วคิดอีก
อืม
คิดซ้ำหลายรอบแล้วว่าอันนี้คือการตัดสินใจที่คิดว่าดีที่สุดแล้วเขาถึงได้โอเคออกมาแล้วก็พูดคิดว่าเขาไม่ได้แบบโอ้แบบไม่คิดอะไรแล้วมาพูดเลยคือมันเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็มันเป็นเรื่องที่อยู่ในสปอตไลท์ตลอดเวลาเชื่อว่าคู่ไหนหรือใครที่มีปัญหาเราจะต้องออกมาบอกให้กับทั้งประเทศรู้เดี๋ยวคิดว่าเขาต้องผ่านขั้นตอนการคิดมาอย่างดีแล้วคัดกรองทบทวนทบทวนมาอย่างดีแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ส่งกำลังใจให้กับกับคนที่กำลังเจอปัญหาอยู่แล้วกันค่ะ
ใช่ใช่จริงก็อยากให้เห็นใจเหมือนกันนะเพราะบางบางคนก็ก็โดนหนักคือโดน
อืมใช่ ใช่ใช่
อาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ว่าก็โดนแบบโจมตีหนักอ่ะคือคือหนักก็หนักจริงๆคือ
ใช่
ทุกคนก็ก็เป็นคนอ่ะก็มีความรู้สึกจะจะจะรับมันได้ได้ดีแค่ไหนมันก็แล้วแต่คนแต่บางคนที่ที่แบบเซนซิทีฟมากก็ ก็ก็สงสารแหละก็อาจจะนิดนึงสกรีนแล้วก็อาจจะค่อยๆกรองข่าวไปก่อน
โอเค
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจจะแบบ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ